ดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับนะพามาบอกข้อดีข้อเสียของปลอกคานสำเร็จรูปนะครับ ว่าดียังไงตามผมมาเลยครับรูปนี่นะครับจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะปลอกคานสำเร็จรูปนะครับนะสำเร็จรูปยังไงนะครับสำเร็จรูปก็คือการสั่งปั๊มมาจากโรงงานเลยนะครับ สั่งเขาดัดมานะ เราก็บอกสเปคเขานะครับว่าจะเอาเหล็กเท่าไหร่นะนะเหล็กสองหุนสามหุนนะครับเขามีหมดเลยครับนะสำหรับตัวนี้ของผมเนี่ยผมใช้สองหุน นะครับสองหุนก็ประมาณ ประมาณสักห้ามิลห้ามิลหกมิลได้นะครับนะประมาณประมาณนะครับนะเพราะว่าบ้านเราอย่างหนึ่งคือใช้สเกลไม่แน่นอนใช้หุ่นมั่งใช้ เซนมั่งใช้นิ้ว <laughs> งงไปหมดเลยครับนะไม่เป็น มาตรฐานแน่นอนนะครับ ใช้อยู่สองตัวนี้แหละ <laughs> เอ่อทีนี้เนี่ย แต่ว่าเวลาสั่งสั่งเหล็กเป็นหุ่นนะครับนะแต่เวลา สั่งขนาด ให้สั่งเป็นเซน นะอันนี้ผมก็งงนะครับนะเขาบอกมาอย่างนี้นะครับโรงงานเขาบอกมาอย่างนี้นะพี่เอาเหล็กกี่หุ่นนะแต่ว่าเวลาสั่งนะเวลาสั่งขนาดเนี้ยสั่งเป็นเซนนะ อ่าแต่เนี้ยผมสั่งมาสี่สิบห้าเซนนี่นะครับตัวนี้สี่สิบห้าเซน นะสี่สิบห้าเซนกว้างสิบห้านะครับกว้างสิบห้าเซน นะสั่งแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าจะทำคานสูงที่ระดับ เอ่อห้าสิบเซน นะครับแต่พอเอาจริงๆสั่งสี่สิบห้าไปนะครับพอมันลงไปอยู่ในปูนนะปูนมันต้องกว่าอยู่แล้วครับมันห้าสิบกว่านะกลายเป็นห้าสิบห้า นะครับก็โอเคครับไม่มีปัญหาสิบห้า ห้าสิบห้าครับ สำหรับข้อดีของการใช้ปลอกคานสำเร็จรูปนะครับนะนั่นก็คือว่ามัน ลดค่าใช้จ่ายนะครับลดค่าใช้จ่ายเรื่องคนนะครับนะสำหรับค่าแรงงานที่จะมาทำตัวนี้นะครับนะก็ลดลงไปได้เยอะเลยนะครับแทนที่จะจ้างคนมานั่งดัดอยู่นะเพราะว่าสี่ร้อยอันนี้พอได้ดัดเลยครับนะก็สี่ร้อยอันถ้าจ้างคนก็ น่าจะหลายวันอยู่ นะเพราะฉะนั้นลดตรงนี้ไปได้อย่างหนึ่งแล้วนะครับ นะครับนะควบคุมจำนวนได้เป๊ะๆนะครับแน่นอนเลยนะสมมุติเราสั่งมาสี่ร้อยเนี่ยแต่ถ้าสั่งมาดัดเองเนี่ยนะครับเราอาจจะมีต้องสั่งเหล็กเหลือมานะครับนะเพราะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเศษเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ข้อสามนะครับนะ อีกอย่างนะครับนะก็คือว่าลดพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับนะเพราะว่าถ้าสั่งเหล็กมาเป็นเส้นเนี่ยมันจะยาวนะครับถ้าสั่งมาเป็นเป็นอย่างนี้นะครับอพอสั่งมาเสร็จเนี่ยเขาจะใส่ถุงปุ๋ยมานะใส่ถุงกระสอบมานะครับนะก็ประมาณสี่กระสอบของผมนะกระสอบละร้อยนะครับ สี่นะครับนะน้ำหนักได้มาตรฐานนะครับนะแล้วก็สินค้าได้ตามตรงสเปคนะครับพูดง่ายๆเลยนะครับนะเท่าไหร่เท่านั้นเลยนะครับสี่สิบห้าก็สี่สิบห้าเป๊ะนะครับ ครับนะลดแรงงานนะครับนะลดการใช้แรงงานลงนะครับนะไม่ต้องมานั่งดัดเองนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าลองเป็นหนึ่งในทางเลือกของเรานะครับ ในการที่จะสร้างบ้านนะครับ เอาจริงๆนะครับ ผมว่ามันก็ประหยัดลงไปได้พอสมควรเหมือนกันนะครับนะและที่สำคัญคือสเปคมันแน่นอนนะครับ เท่ากันเลยทุกอันนะฮะเป๊ะๆนะครับนะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ aen ต่อ
สวัสดี